รามัญการละคร ขอเสนอนิยายรัก ชวนติดตาม เป็นเรื่องราวความรักของชายหนุ่มหญิงสาว เธอและเขา ต้องพลัดพรากจากกันด้วยความจำเป็นบางอย่าง ขอเชิญท่านผู้ฟัง มาร่วมติดตามว่าเขาและเธอ จะเป็นอย่างไร ใน ครั้งหนึ่งแค่เคยรักกัน
แล้วไหนล่ะในฟิลที่เธอว่าน่ะ
หายไปแล้ว
อุ๊ยฉันว่าเธอตาฝาดไปเองอะ ในหัวเธอน่ะคิดถึงแต่ในฟิลก็เลยมองเห็นใครต่อใครเป็นในฟิลไปหมด
ไม่ใช่นะยายวงเดือน ฉันเห็นจริงๆนะ
ถ้าเห็นแล้วใช่ในฟิลจริงๆฉันก็ต้องเห็นสิ
เมื่อกี้เนี่ย ฉันจะข้ามไป เธอกับป้าฟักก็ห้ามเอาไว้ พอรถบรรทุกแล่นผ่านไป ฉันก็ไม่เห็นนายฟิลแล้วอะ
ถ้าฉันกับป้าฟักไม่ห้ามเธอป่านเนี้ยเธอก็คงโดนรถบรรทุกเฉี่ยวเอาไปกินแล้วนี่ฉันว่าเธอน่ะลืมๆไปซะบ้างเถอะ ไม่งั้นนะมันจะรบกวนการดำเนินชีวิตของเธอ ถ้าเกิดครั้งหน้าเธอเห็นใครก็ไม่รู้แล้วก็เข้าใจว่าเป็นในฟิล เธอเดินข้ามถนนรับรองรถชนตายแน่ เออคุณน้อยคะ
น้อยไม่ได้เป็นอะไรนะคะป้าฟักน้อยปกติ
ป้าก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณน้อยนะคะ ป้าเป็นห่วง ป้าว่าเรากลับกันเถอะค่ะ ตอนนี้ก็ซื้อของที่ต้องการหมดแล้วถ้าขาดเหลืออะไรป้าจะต้องรบกวนคุณวงเดือนให้ออกมาเป็นเพื่อนอีกนะคะ ก็ออกมาด้วยกันหมดนี่แหละค่ะแต่ว่าคราวหน้าจะต้องระวังยายน้อยเอาไว้ให้ดีเดี๋ยวจะเผลอวิ่งข้ามถนนรถจะชนเอานะคะ
นี่ ฉันไม่ได้เป็นอะไรจริงๆนะยายวงเดือน ไม่มีใครเข้าใจฉันเลยใช่ไหมเนี่ย คิดว่าฉันเป็นบ้าอย่างนั้นเหรอ
ถึงเวลาพักเที่ยง แต่วันนี้เราไม่อยากจะทานอาหารกลางวัน เราจิบแค่กาแฟเท่านั้น ใจของเราคิดไปถึงเมื่อเหตุการณ์เมื่อเช้า ระหว่างที่เรารอรถประจำตำแหน่ง เราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าหูของเราเฝื่อนไปหรือเปล่า เหมือนใครคนหนึ่งเรียกชื่อเรา แต่เราไม่ทันได้หันมอง พอรีบก้าวขึ้นรถ วันนี้เรารีบมาทำงาน เอ๊ะใครกันนะ หรือว่าหูของเราจะแว่วไปเอง แล้วถ้าเกิดว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วใครกัน ใครที่จะมาเรียกเรา ที่นี่ไม่ใช่ประเทศไทย แล้วใครที่ไหนจะมารู้จักเรา จะมีแค่แต่ริชาร์ดกับวาวา ที่รู้จักอยู่แล้ว และได้ชื่อเล่นของเราเท่านั้น เอ๊ะมันยังไงกันแน่นะ ใจของเรานึกไปถึง น้อย น้อยคือคนที่เรารักมาก รักมากที่สุด แต่มีบางสิ่งบางอย่าง ที่ทำให้ความรักของเราต้องจบลง แต่มันคงจะเป็นไปไม่ได้หรอก ที่น้อยจะมาเรียกเราแบบนี้ ป่านนี้ เธอคงจะมีครอบครัวที่มีความสุข อยู่กับสามีที่สมหน้าสมตากับเธอ ส่วนเรา ขอตีตัวออกห่างมาแบบนี้น่ะดีแล้ว เราไม่อยากจะทำให้คนที่เรารักนั้นต้องมัวหมอง อย่างที่ใครๆก็พูดกัน
ไม่ทานข้าวเหรอคุณฟิล
อ้าวริชาร์ด
ครับผมเอง
ผมไม่ค่อยหิวนะ
อะไรกัน เมื่อเช้านี้คุณฟิลก็ยังไม่ได้ทานข้าวเลยนะ พอมาตอนเที่ยง คุณฟิลก็ยังไม่ทานอาหารเที่ยงอีก เดี๋ยวจะเป็นโรคกระเพาะนะครับ ตอนเนี้ยงานกำลังเร่งนะครับ
ผมไม่ค่อยหิวนะ เดี๋ยวผมหิวเมื่อไหร่ผมหาทานเองแล้วกันนะครับ ตอนนี้ผมขอพักผ่อนสักครู่
งั้นผมไม่รบกวนแล้วล่ะครับ
ริชาร์ดเดินออกไปจากห้องทำงานของเราแล้ว แต่ใจของเรา ยังคงคิดถึงเสียงกึกก้อง ที่เรียกชื่อของเราอยู่ในหัว เอ๊ นี่เราเป็นอะไรไปนะ ทำไมถึงได้ฟุ้งซ่านขนาดนี้ เราจะต้องบังคับใจของเราเอง ว่ามันไม่ใช่อย่างที่เราคิดแน่นอน น้อยคงจะไม่มาเรียกเราแบบนี้หรอก
ริชาร์ด วิศวกรคนไทยที่คุมงานของที่นี่นะอยู่ไหม
อ๋อ คุณฟิลครับ ไม่ทราบว่ามีอะไรหรือเปล่า ผมรับเรื่องเอาไว้ได้นะครับ ตอนนี้อ่ะคุณฟิลกำลังพักผ่อนกลางวันอยู่ ถ้าเขาพบตอนนี้ผมเกรงว่าจะเป็นการรบกวนคุณฟิลนะครับ ไม่ทราบว่าคุณเอ่อ
ฉันชื่อหมูหมู ดูแลการประสานงานของโครงการนี้ ริชาร์ดเองก็คงจะไม่รู้จักฉันหรอก
อ๋อมิน่าล่ะ ผมถึงไม่รู้จักกับคุณ แต่คุณรู้จักชื่อผม ผมเองก็ยังงงๆอยู่เลย ที่แท้ก็เป็นคนประสานงานโครงการนี้ เออแล้วมีเรื่องอะไรหรือเปล่าครับ พี่หมูหมูถึงได้มาถึงที่นี่ ปกตินี่คุณฟิลไม่เห็นเล่าให้ผมฟังเลยนะ ว่ามีพี่หมูหมูเป็นคนประสานงาน ระหว่างเมืองไทยกับย่างกุ้ง
อันที่จริงฉันก็ยังไม่รู้จักวิศวกรที่ดูแลงานนี้เหมือนกันก็ติดต่อกันมาเป็นทอดๆแต่ครั้งนี้ที่ฉันมาที่ไซต์งานเนี่ยเพราะว่าทางเมืองไทยจะส่งคนมาดูแลเอง
เจ้าของโรงแรมเนี่ยเหรอครับ
ใช่
แล้วจะมาเมื่อไหร่ล่ะครับ เอ พี่หมูหมูทราบไหมว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมเจ้าของโรงแรมที่เมืองไทยถึงได้บินมาดูงาน ควบคุมงานด้วยตัวเอง งานที่ไซต์จะว่าไปแล้วก็ไม่ได้ล่าช้าอะไรเลยนะครับ
เห็นว่าจะให้มาดูงานตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปรับปรุงอาคารเสร็จก็คงจะให้ดูว่าขาดเหลืออะไรจะได้จัดการจะได้ไม่ล่าช้าเห็นว่าต้องการที่จะเปิดโรงแรมเลยถ้าส่งงานเรียบร้อยแล้วน่ะนะ
อ๋อ ผมคิดว่ามีเรื่องอะไรหรือไม่ไว้ใจ ถึงได้บินมาดูงาน พี่หมูหมูก็ดูเอาเอง ว่างานที่เห็นน่ะเป็นยังไงบ้าง
อืมก็คืบหน้าไปมากแล้วนะ
เห็นไหมครับ ว่าคุณฟิลคุมงานได้ดีทีเดียว
ท่านผู้ฟังกำลังอยู่กับเรา รามัญการละคร
วาวาช่วยพาพี่หมูหมูไปที่ห้องทำงานหน่อยสิ พี่เขาเป็นผู้ประสานงานไซต์งานของเรา จะมีเจ้าของจากเมืองไทยมาคุมงานเองอะ
โอ้จริงเหรอครับ
เขาอยากจะเห็นความคืบหน้าของงานนะ
จะว่าไปแล้วงานที่นี่เร็วกว่าจะคิดอีกนะครับ
โอ้ดีดีดีทางเมืองไทยอยากจะให้เปิดเร็วๆนะ
งั้นเชิญเลยครับเดี๋ยวว่าหวาจะพาไปที่ห้องทำงานของคุณฟิลเชิญเลย
โอ้ยขอบใจนะ
มาเป็นยังครับ
อืมแสดงว่าไม่ไว้ใจทางเรามากกว่าละมั้ง ถึงได้บินมาดูงานเองแบบเนี้ย สงสัยงานนี้คงจะหืดขึ้นคออีกแล้วสิเรา
บ่นอะไร
อ้าวคุณฟิล ผมคิดว่าอยู่ที่ห้องทำงานซะอีก
พอดีว่าเดินออกไปดูช่างปูนน่ะ มีอะไรเหรอ
พี่หมูหมู เธอบอกว่าเป็นผู้ประสานงานทางเมืองไทย มาแจ้งเราว่าทางเมืองไทยจะมาคุมงานเราเองด้วย
อ้าว งั้นเหรอ
คุณฟิลรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักเหมือนกัน
อ้าว ผมคิดว่าคุณฟิลรู้จักซะอีก
ผมไม่รู้จักด้วยซ้ำไปว่าเจ้าของเป็นใคร แค่รู้ว่าเป็นคนไทย ผมเองมาในนามของบริษัทที่รับก่อสร้างเท่านั้น เลยไม่รู้จักเจ้าของที่ว่าจ้างให้มาปรับปรุงตึกเก่าหลังนี้
ยายน้อย
อ้าว วงเดือน เธอยังไม่ไปทำงานอีกเหรอเนี่ย ฉันคิดว่าเธอออกไปตั้งนานแล้ว
ว่าแต่เธอเธอมานั่งอยู่ตรงเนี้ย มีอะไรอีกจ๊ะ อย่าบอกนะว่ามานั่งคิดถึงใครบางคน ฉันน่ะจะออกไปทำงานอยู่แล้ว เห็นเธอมานั่งเหม่ออยู่แบบเนี้ยก็อดเป็นห่วงไม่ได้ ทำไมอ่ะเธอกำลังคิดถึงใคร หรือว่าคิดถึงคู่หมั้นที่เมืองไทยเหรอ
นี่ ยายวงเดือนไม่ต้องมาแซวฉันนะ ไม่มีทางหรอก ที่ฉันจะคิดถึงคู่มั่นอย่างไม่เป็นทางการนะ
โอ้ยฉันกล้าพูดนะ
ทำไมจะพูดไม่ได้ล่ะ ก็ฉันกับคุณโต้งเป็นแค่คู่มั่นตบตาผู้ใหญ่เท่านั้น ฉันไม่ได้รักไม่ได้ชอบเขานี่นา
แล้วถ้าเกิดว่าเขาไม่ยอมถอนมั่น เธอจะทำยังไง ไอ้ตัวเธอน่ะ ฉันพอเข้าใจได้นะ ว่าพร้อมจะถอนมั่นได้ทุกเมื่อ แต่ถ้าฝ่ายชายอ่ะ เขาจะยอมเหรอ จากที่เธอเล่ามานะ ฉันว่า ถ้าเขาไม่รักเธอ เขาก็คงไม่มาขอมั่นเธอหรอกนะ
เรื่องของเขา ฉันไม่สนใจหรอก
เออ แล้วเขาจะบินมาหาเธอเมื่อไหร่ล่ะ
ใคร
อ้าว ยังถามอีก ก็คุณโต้งของเธอยังไงล่ะ ที่เธอบอกว่าเขาจะตามมา เขาจะตามมาเมื่อไหร่
ไม่รู้สิ ก็บอกแล้วยังไงแล้วว่าฉันน่ะ ไม่ได้สนใจอะไรมากนักหรอก ใครจะไปใครจะมามันก็เรื่องของคนนั้นนี่ไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
จริงเหรอ <laughs> แล้วเรื่องของคนที่เธอพร่ำเพลออยู่ล่ะ สนใจไหมจ๊ะ
เราทำไมจะไม่สนใจล่ะ นายฟิล นายไม่เคยหายไปจากความทรงจำของหัวใจฉันเลย ไม่ว่ามันจะนานแสนนานแค่ไหน ฉันก็ยังคิดถึงนายอยู่ แต่นายสิ ใจร้ายเหลือเกินนะ ที่ไม่ยอมมาเจอหน้าฉัน ถึงนายจะใจร้ายใจดำกับฉันแค่ไหน แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ใจของฉันเลิกคิดถึงนาย มันยิ่งทำให้ฉันคิดถึงหนักขึ้นไปอีก และฉันเองก็ยิ่งอยากจะรู้ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น นายถึงได้เปลี่ยนไปได้ถึงขนาดนี้ ความคิดถึงของฉัน มันยิ่งทำให้ฉันนึกถึงเรื่องราวเมื่อวาน ตาคงจะไม่ได้เฟื่อนไปแน่ๆ นาย จะต้องเป็นนายแน่ๆ นายมาอยู่ที่ย่างกุ้งอย่างนั้นเหรอ หรือว่านายจะมาเที่ยว เอ๊ะ คนที่เข้ามาเที่ยวเขาจะมาเดินตลาดอย่างนายได้ยังไงกันนะ อ๋อ เรานึกออกแล้ว นายเรียนจบวิศวกรรมศาสตร์นี่นา อุ๊ย ตายแล้ว งั้นนายจะต้องมาเป็นวิศวะอยู่ที่พม่านี่แน่นอน ที่ย่างกุ้งนี่ กำลังก่อสร้างเพื่อพัฒนาทางด้านเศรษฐกิจ ใช่ใช่ใช่จะต้องเป็นนายแน่ๆนายมาทำงานอยู่ที่ย่างกุ้ง ดีละ ฉันจะต้องตามหานายให้เจอให้ได้ ฉันจะเข้าไปสืบทุกบริษัทที่เข้าทำการก่อสร้างที่นี่ แล้วถ้าฉันเจอนาย ฉันจะไม่ยอมให้นายหนีไปไหนได้อีกคอยดูสิ
เออ คุณน้อยคะ เห็นไหมจ๊ะป้าฟัก ว่าจริงอย่างที่เดือนพูดไหม ยายน้อยนั่งใจลอย ขนาดเดือนเรียกตั้งหลายรอบยายน้อยก็ยังไม่ได้ยินที่เดือนเรียกเลย จนเดือนต้องเดินมาตามป้าฟักนี่แหละ เออ คุณน้อยนี่เป็นเอามากนะคะเนี่ย ก็นั่นน่ะสิ เออ คุณน้อยคะ คุณน้อย ยังไม่ได้ยินนะคะ ตายแล้ว นี่ป้าก็ไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะคะ เรียกเสียงดังสักขนาดนี้ คุณน้อยยังนั่งเงียบ ดวงตาเมื่อรอย มองไปที่ยอดเจดีย์ชเวดากอง เดือนว่าป้าฟักลองเขย่าตัวสิคะ คุณน้อยคะ คุณน้อย
อุ๊ยป้าฟัก
ช่วงเวลาแห่งการรับฟังได้จบลงแล้ว จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุ โดยฑีฆา ชานชาลา ขอเชิญติดตามรับฟัง รามัญการละคร ได้ในตอนต่อไป กรุณาให้กำลังใจทีมงานของพวกเรา ด้วยการกดติดตามให้กับพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ รามัญการละครขอลาไปก่อน ขอบคุณครับ